ลอง หัดอัดคลิปดูบ้าง อยากดูหน้าตาตัวเอง เสียงตัวเอง ลองหัดบอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพและเสียง อยากรู้ว่าเป็นยังไง เห็นคนอื่นก็หัดทำกัน ลองเล่นกัน ถ่ายดูบ้าง บันทึกเรื่องราวเองดูบ้าง ก็น่าลองน่ารู้นะ วันนี้เล่าเรื่องอะไรดี โอ้โอ เจชนาภา iPhone 4GS มาแล้วค่ะ 16 กิก ราคา 39,900 บาท 32 กิก ราคา 42,900 บาท โอ้แม่เจ้า แพงเวอร์ ใครจะซื้อเนาะ ก็คงมีคนซื้ออะ มี iPhone 4 แล้วจะซื้อทำไม 4GS เก็บตังค์ไว้ซื้อ iPhone 5 เลยดีกว่า วันนี้กะจะบันทึกอะไรบ้าง บันทึกไว้ว่า 1 จะเลิกสูบบุหรี่ เพื่อสุขภาพ อยากจะตั้งใจเล่นเวท อยากจะตัวหนา เพื่อจะดูดีขึ้น แสงตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ วันนี้วันที่ 17 เจอเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รถโดนขูด ใครก็ไม่รู้มาขูด จะขูดทำไม ยาวขนาดนี้ ไม่น่าทำกัน คิดไม่ออก เมื่อวานไปจอดรถริมถนน ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเวลานั้น หรืออาจจะไอ้รถกระบะเมื่อวานที่ขับสวนกันแล้วแม่งขับกวนๆ แล้วดันจอดรถในหมู่บ้านเดียวกันเลยนะ รู้ด้วยว่าเราเลี้ยวเข้ามาจอดตรงนี้ ไม่รู้เป็นมันหรือเปล่า คิดแล้วก็หงุดหงิด พยายามปล่อยวางอยู่ <sighs> วันนี้ก็ ที่บ้านก็เหตุการณ์ยังปกติอยู่ น้ำมีปริ่มๆบ่อข้างๆนิดหน่อย ฝนตก น้ำระบายไม่ทัน น้ำคลองเทียมท่วมปริ่มเลย รอดูอีก2วัน 3วันนะ คนเขาบอกว่าที่ 20เนี่ยถ้าจะหนัก ก็ไม่รู้หนักจริงหรือเปล่า แต่ก็เตือนคนอื่นไปละ 3 นาที ว้าว เรามาทึกแค่นี้ก่อน ไว้คุยกันใหม่ นะครับ